สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะเนททำขึ้นมาเพื่อที่จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการ activate หรือว่ากระตุ้น ยีนของตัวเองเนี่ยด้วยการใช้เทคโนโลยีนะที่เรียกว่า Nutrigenomic เนาะเทคโนโลยีตัวนี้นะคะเขาก็เป็นนวัตกรรมเพื่อที่จะเอามาซ่อม DNA ของเรา ซึ่งตัวเนเองเนี่ย เป็นคนที่บกพร่องมาตั้งแต่เกิดนะถ้าใครติดตามก็จะทราบว่าเป็นเขาเรียกว่าพาหะแบบแฝงทำให้มีผลทำให้เป็นเลือดน้อยเนาะพอเลือดน้อยโลหิตจางก็จะเหนื่อยง่ายเพลียง่ายปวดหัว แล้วก็เป็น ภูมิแพ้อาหารแบบแฝงด้วยนะคะก็จึงทำให้ เวลาไปหาหมอเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นโรคนู้นโรคนี้โรคนั้นเราก็กินยากินยากินยาจนกระทั่งมันเกิดปัญหากับร่างกายเนี่ยก็เลยปรับตัวเองด้วยการมากินจืดนะกินจืดแล้วก็รักษาด้วยธรรมชาติบำบัดเดินสายมาเกือบ2 ปีแล้วนะคะใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มาช่วยแก้ปัญหาร่างกายซึ่งหนึ่งในผลิตภัณฑ์ต่างๆก็จะมีในส่วนของการทดลองได้ใช้เทคโนโลยีในการเขาเรียกว่าซ่อม DNA หรือว่าตัว Nrf1 แล้วก็ Nrf2 นั่นเองค่ะเข้าเรื่องกันเลยเนี่ยเริ่มใช้เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะทุกคน สิริรวมแล้วก็กรกฎาแล้วใช่ไหมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาวันนี้วันที่ 10 พฤศจิกายังไม่ครบ 4 เดือนดีนะคะ การใช้เริ่มแรกเนี่ย ในทาน High Dose ความหมายของคำว่า High Dose คือทาน วันละ Nrf1 6 แคปซูลหลังอาหารเนาะครั้งละ 2 ก็ 2 4 6 ส่วน Nrf1 เนี่ย ก่อนอาหารนะคะครั้งละ 2 แคปซูล 3 ครั้งก็คือ 6 แคปซูลทั้ง 2 อย่างก็คือ 12 แคปซูล ต่อ 1 วัน ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือมันเกิดภาวะที่เรียกว่าแรกๆ 3 วัน 4 วันยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะจนกระทั่งไปสักใกล้ๆอาทิตย์หนึ่งก็จะมีอาการที่ ร้อนร่างกายมากเลยนะคะแล้วก็เกิดอาการมึนหัวปวดหัว อันนี้คือเขาเรียกว่า side effect ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจากการที่ร่างกายเขาเรียกว่าถูก เอาสนิมออกมาเนาะในร่างกาย มันก็เลยทำให้มีอาการรู้สึกมึนหัวเวียนไม่เวียนอ่ะมันก็มึนแล้วก็ปวดหัวนะคะซึ่งอาการของนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอาการซ่านพิษเนาะ เป็นอยู่ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่หยุดเลยนะทุกคน <laughs> ซ่านพิษทุกวันเลยซ่านยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ก็คือว่ามันจะรู้สึก แล้วมันมีช่วงที่หายไปด้วยนะ อาการในระหว่างทาง 4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเอา ข้อดีก่อนข้อดีว่าเกิดอะไรดีๆขึ้นกับในการทาน Nerve 2 นะ Nerve 2 เนี่ยเป็นตัวโดดเด่นคือเขาเป็นตัว ซ่อม DNA ด้วยการปล่อยเอนไซม์นะเอนไซม์ชนิดนี้เรียกว่า SOD ซึ่งแต่ก่อนตอนเด็กเราจะมีเอนไซม์ตัวนี้พอตอนอายุเยอะเอนไซม์ตัวนี้มันลดลงเนาะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าเจ็บปวดง่ายกินอะไรก็แพ้ ร่างกายไม่ค่อยดูดซึมอาหารและการกำจัดพิษไม่ดีซึ่งอันนี้มันเกิดขึ้นกับเนเองเนาะ พอการกำจัดพิษไม่ดีอ่ะมันจะส่งผลต่อพอกินไปแล้วมันก็จะรู้สึกแป๊บเดียวก็จะปวดหัวเลยสมมุติว่าแพ้อาหารลักษณะแบบนี้เนาะมันจะมีการแพ้อาหารง่ายซึ่งตัวที่เราเจ็บปวดภายใน เวลาที่สำหรับคนที่มีปัญหาในระบบของหลอดเลือดนะคะหลอดเลือดมันจะบวมอาการบวมของหลอดเลือดเนี่ยมันจะเกิดการปวดหัวลักษณะคนที่ปวดบวมอะไรที่เกี่ยวข้องกับอาการปวดหัวเนี่ยคือเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันมีอาการบวมเนาะแล้วมันก็ทำให้เราเจ็บปวดความเจ็บปวดโดยปกติ DNA เนี่ยเขาจะมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มเซนเซอร์นะคะเซนเซอร์แล้วก็เป็นกลุ่มที่เอาตัวรอดแล้วก็เป็นกลุ่มที่ปกป้องตัวเองตัว Nerve 2 เนี่ยเขาเป็น ตัวที่ไปกระตุ้นให้ DNA ในส่วนนี้ลุกขึ้นมาทำงานนะซึ่งตัว Nerve 2 เนี่ยพอกินเข้าไปนะคะอย่างที่เนบอกเดือนแรกปวดหัวเยอะอยู่แล้วก็มีอาการแต่ จุดที่ทรมานก็คือจุดอาการปวดนี่แหละถ้าไม่ปวดหัวนะทุกอย่างโอเคทั้งหมดเลยนี่ในส่วนของตัวนี้เองนะคะ ส่วนอันอื่น เขาเรียกว่าอาการซ่านพิษอื่นไม่ค่อยเจอ ในเดือนแรกนะและในเดือนแรกเนี่ยคือนอนหลับลึกหลับดี 2 ทุ่ม คืออยู่ไม่ไหวแล้วต้องหลับต้องไปนอนเนี่ยก็เลยต้องเซตตัวเองให้เร็วเพื่อจะได้หลับดีมากเลยค่ะอันนี้ยอมรับแล้วการนอนหลับเนี่ยแล้วจนกระทั่งมาถึง เดือนที่2แต่เดี๋ยวบอกก่อนว่าโดยปกติเนี่ยเป็นคนกินอาหารอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะก็คือมักคือจะใช้คำว่าเคร่งครัดเรื่องการกินเนี่ยไม่ได้กินอาหารตามร้านตามสั่งเยอะแยะนะคะ แต่พอเนมาทานไอตัว Nerve 2 เนี่ยเนก็เลยทดลองว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าเรากินปกติเนจะเป็นคนที่กินเส้นไม่ได้กินอะไรที่เกี่ยวกับนอกกรอบที่เป็นธรรมชาติเดิมไม่ค่อยได้อันนี้จะพูดตรงๆแต่ว่าคนที่มาแนะนำคือ upline ของเนเนี่ยก็จะบอกว่าคุณเนสามารถกินได้ทุกอย่างแต่เนก็ไม่เชื่อเขาหรอกนะอันนี้เนพูดตรงๆเนก็เลยแต่ไม่เชื่อแต่ลองทดลองเนก็ลองกินทุกอย่าง ซึ่งในเดือนแรกนะเนลองไปกินอาหารนอกบ้านทุกอย่างเหมือนกัน ก็ปรากฏว่ามันก็ไม่ปวดหัวแฮะมันก็ไม่มีอาการปวดหัวไม่อะไรนะอันนั้นคือช่วงแรกๆแต่มันไม่เสถียรนะเพื่อนๆมันไม่เสถียรพอมาเดือนที่2พอเราเริ่มสวิงเนาะคำว่าสวิงก็คือเราไม่ได้มีอาการไม่ปวดไปตลอด พอเดือนที่2มันก็เริ่มมีอาการปวดหัวอีกแล้ว พอปวดหัวเราก็ต้องมานวดมากัวซามาอะไรมา ระบายพิษอะไรของเราเนาะซึ่งในเดือนที่2เนี่ยเนก็เลยได้มีการเพิ่มการทานอีกตัวหนึ่งของบริษัทนี้เขานะ ก็คือตัวโปรไบโอ เพื่อทำให้ระบบลำไส้เนี่ยมันมีการขับถ่ายที่ดีนะคะซึ่งตัวเนเนี่ย เป็นคนที่สวนดีท็อกมาตั้งแต่อายุ 18 ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การสวนดีท็อกแต่ปัญหาของเนคือตับและลำไส้เนเนี่ยเสียระบบจากอะไรจากการกินยาปฏิชีวนะมาตั้งแต่เด็กค่ะแล้วเป็นคนที่กินยาเยอะเนาะกินไม่หยุดไม่หย่อนยาปฏิชีวนะยาเคลือบกระเพาะยาเกี่ยวกับกระเพาะพวกนี้มันก็มีผลทำให้กระเพาะนี้เนี่ยมีปัญหานะตัวโปรไบโอติกเนก็เลยทานโปรไบโอติกเข้าไปเพิ่มด้วยก็กลายเป็นทาน Nerve 1 Nerve 2 โปรไบโอติกแล้วจริงๆแล้วเนมีสารสกัดตัวอื่นด้วยนะคะ มีอะไรนะเบต้ากลูแคนฮอทอนนี่แหละแต่เดี๋ยวนี้จะมาเล่าถึงเรื่อง Nerve 2 เนาะ แต่ไอตัว Nerve 1เนี่ย เดี๋ยวเล่า Nerve 2 ก่อนแล้วพอเนกินไปเนี่ยนะคะผลปรากฏก็คือว่ามันเกิดซ่านพิษอีกรอบนึงซ่านยังไงซ่านแบบผื่นขึ้นค่ะ ผื่นเนี่ยขึ้นเต็มตัวนี้เลยนะเหมือนคนเป็นลมพิษ มันก็เลยทำให้เนย้อนกลับไปว่าเอ๊ะสมัยก่อนเราเคยเป็นลมพิษเยอะมากเลยตอนเด็กๆนะคะอันนี้ก็คืออาการที่แต่มันเป็นอยู่สักประมาณ 4-5 วันเพราะว่าเนก็แก้ด้วยการดื่มน้ำให้มากขึ้นและอบเขาเรียกว่า อบให้เหงื่อมันออกเนาะ นี่แหละ แล้วเนก็ไปเพิ่มโปรไบโอสรุปแล้วเนก็กิน Nerve 2แล้วก็ยังคงกินเท่าเดิมแล้วก็กิน Nerve 1แล้วก็กินโปรไบโออ้อแต่จะบอกว่าเนก็มีการลด Nerve 2ด้วยความที่ไม่รู้แต่เนมีการปรึกษากับทาง upline ตลอดเนื่องจาก upline เนี่ยเขากินมาก่อนหน้านี้3 ปีแล้วนะคะ แล้วเขาก็เจอเคสที่คือคนที่เขาขายของพวกนี้ โชคดีนะที่เขาเป็นแบบสไตล์นี้คือเขาจะเป็นคนที่ follow เนาะติดตามอาการของทุกคนแล้วก็มีความละเอียดว่าแต่ละคนกินแล้วเป็นยังไงแบบไหนบ้างซึ่งตัวนี้พอเดือนเริ่มมาเดือนที่2เนี่ยเนก็ลดโดสของ Nerve 2 ลงและเนก็มีอาการอีกเนไปเพิ่มตัว Nerve 1แต่เนเพิ่งจะรู้ว่า Nerve 2 กับ Nerve 1เนี่ยเขาต้องทำงานร่วมกันการทำงานร่วมกันมันจะยิ่งช่วยส่งเสริมโดยเฉพาะคำว่าส่งเสริมคือว่า Nerve 2เนี่ยเขาจะไปลากเอาสนิมเอาสิ่งที่เป็นอาการอักเสบออกมานะคะจากนั้นเขาก็จะปล่อยเอนไซม์แล้วเขาก็จะทำให้เกิดกระบวนการเหมือนกับสร้างเซลล์ตัวใหม่ที่ดีขึ้นดีขึ้นกระตุ้นยีนเอาตัวรอดเนาะกระตุ้นยีนปกป้องตัวเองลักษณะเนี้ยคือหน้าที่ของเขาสมมติว่าเรากินไป1แคปซูลปุ๊บในงานวิจัยเนี่ยพอเรากินไปแคปซูลที่2แคปซูลที่2ไม่ได้ไปกระตุ้นตัวเก่านะไปทำงานตัวใหม่ซึ่งในร่างกายของเราเนี่ยมีเซลล์ทั้งหมด37ล้านล้านเซลล์แล้วมันก็จะมียีนในกลุ่มปกป้องตัวเองอยู่ถ้าจำไม่ผิด 8,000 กว่ายีนเนาะแล้วก็กลุ่มเอาตัวรอดเนี่ย500กว่ายีนลักษณะแบบนี้ซึ่งเวลาที่เขาไป กระตุ้นรอบแรกเนี่ยไม่ได้แปลว่ารอบแรกหายแล้วหายเลยรอบแรกเนี่ยอย่างนี้สังเกตตัวเองนะตอนรอบแรกเนี่ยรู้สึกว่าร่างกายมันเบาอยู่ช่วงนึงเป็นช่วงที่เน happy มากเลยเนคิดว่ารอดแล้วเรารอดแล้ว <laughs> เนคิดอย่างนี้เลยนะเนก็เลยกล้าที่จะออกมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันดีๆเนาะแต่ปรากฏว่า เดือนที่2เดือนที่3มันมีอาการซ่านพิษอย่างที่บอกเนาะก็พอผื่นขึ้นแล้วมันก็มีอาการอีกตรงที่ว่าคือจริงๆแล้วเนมีปัญหาโรคหัวใจแต่ก่อนนะคะเนก็จะมีอาการเหนื่อย3วัน4วันเนก็เลย ตอนนั้นก็เลยเบรกสังเกตว่าเนจะไม่ค่อยโปรโมทเยอะเพราะว่าด้วยตัวเนเองก็ยังแบบทรงๆสุดๆเนาะ ก็มีอาการเหนื่อยล้าอยู่3วัน4วันแล้วพอมันหายแล้วมันก็หายงงมากเลยมันก็หายไปซึ่งเนก็เลยปรึกษากับ upline เขาก็บอกว่านี่แหละมาถูกทางแล้วมันต้องเป็นแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าตัว Nrf2 เนี่ยเขาจะไปเซ็นเซอร์เหมือนกับหมอค่ะหมอเข้ามาดูร่างกายปุ๊บอ้าวส่วนนั้นมีปัญหานี่หมอก็จะชี้อันนี้มีปัญหานะอันนี้มีปัญหานะแล้วเขาก็จะเอาออกมาเพื่อที่จะแก้ไขซ่อมแซมเนาะการแก้ไขซ่อมแซมเรากินไปเม็ดเดียวเนี่ยมันจะไม่พอเหมือนทหารพยาบาลไม่พอช่วยเหลือกันเราก็ต้องอัดเพิ่มไปอีกซึ่งเนเนี่ยค่อยๆเรียนรู้ Nrf2 เนาะเป็นแบบนี้นะส่วน Nrf1 เนี่ย Nrf1 เนี่ยไม่ค่อยมี side effect เท่าไหร่แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มัน Nrf1 เนี่ยเขาจะเป็นตัวที่เพิ่มอัตราของพลังงานในร่างกายเนาะพอทานเข้าไปนะจะเกิดอะไรขึ้นการไหลเวียนของเลือดมันจะเป็นเหมือนสัญญาณชีพอะค่ะที่มันใกล้ลิบหรี่เนาะอย่างคนที่เป็นไตทำงานไม่ค่อยดีแล้วสมองไม่ดีดวงตาพร่ามัวลักษณะแบบนี้นะหรือว่าคนที่มีอาการมือเท้าชา โอ้โหเพื่อนๆ Nrf1 นี่แหละตอบโจทย์เลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเนี้ยเพิ่งจะสังเกตว่าเวลาเนี้กินไปนะ เนเริ่มเรียนรู้เนาะมันทำให้เนเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหปวดหัวแบบคือมันเหมือนเนเป็นคนชอบนั่งสมาธิเนาะแล้วเนจะรู้เลยว่าเส้นเลือดของเราเนี่ยมันเหมือนมีใครอะมาเอาอะไรดัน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 ค่อยๆดันแล้วเส้นเลือดมันเป็นเหมือนรากไม้อะค่ะมันถูก ทำให้แบบ คือตัว Nrf2 บอกก่อนนะมันเป็นเหมือนกับเอนไซม์ที่มี อัตราของการจัดการอนุมูลอิสระเนี่ยสูงมาก1ต่อ1ล้าน โมเลกุลต่อ1วินาทีอะค่ะ ความหมายก็คือว่าสมมุติว่าวันนี้เรามีบ้านอยู่หลังนึงเราใช้เวลา1วินาทีมีแม่บ้านเป็นล้านคนกับใช้เวลา1วินาทีมีแม่บ้าน1คนลักษณะเนี้ยNrf2 ก็ทำงานเหมือนมีแม่บ้านทีเดียวพรึบย่นระยะเวลาการทำงานซึ่งถ้าเราทาน high dose มันก็ย่นระยะเวลาแต่การย่นระยะเวลานั้นมันจะเกิดอาการที่เขาเรียกว่าโอ้โหเหมือนมารุมมาตุ้มอะค่ะเพราะว่าเขาก็จะเจอความบกพร่องเยอะเขาก็จะตะกุยตะกุยตะกุยออกมาเนาะ มันจะมีอาการถ้าคนที่ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดเนี่ย เนสังเกตนะปัญหาการปวดหัวจะไม่ค่อยมีค่ะเพราะว่าเนก็ให้คำปรึกษาคนที่ทานด้วยเนาะ แต่คนที่เคยปวดหัวเป็นไมเกรนอะไรที่กลุ่มกับการปวดหัวพวกนี้มันจะออกที่หัวค่ะมันจะปวดหัวมากเลยซึ่งเนคนหนึ่งนะเนบอกตรงเนเป็นคนที่ปวดอย่างอื่นทนได้มากปวดท้องปวดขาปวดแต่ถ้าปวดหัวเนี่ยเนทนไม่ได้จริงๆนะเพื่อนๆอันนี้เนขอสารภาพนะเนก็เลยลดการกินไปนะ สู้ไม่ไหวนะลดปริมาณการกินแต่พอเราลดการกินอ่ะเราเบาโล่งแล้วเราก็ไปอ่านงานวิจัยว่าไอ้ตัว Nrf2 เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นทางในการไปลดการอักเสบที่จะก่อให้เกิดมะเร็งเส้นทางในการไปลดการอักเสบที่จะเป็นทำให้เป็นเบาหวานทำให้เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตตาต้อกระดูกเสื่อมกระดูกพรุนอะไรเงี้ยคือว่ามีงานวิจัยรองรับทั้งหมดเลยนะคะเนก็เลยพอเนเริ่มดีแต่ว่าในระหว่างนี้เนจะบอกให้สิ่งที่เนชอบมากเลยการนอนหลับหลับดีหลับแบบคือหลับดีมากเลยแต่จะบอกงี้แต่มันก็มีอยู่บางช่วงที่มันเหมือนพอยีนมันถูกปลุกเนาะมัน error อยู่พักนึงก็มีเหมือนกันนะแต่ช่วงนั้นเนผ่านไปแล้วแต่มันจะมีบางเคสที่มาปรึกษาเนแล้วเขา error นอนไม่หลับเพราะมันเกิดการตื่นตัวค่ะเนก็เลยบอกเขาว่า ทานยานอนหลับไปเลยทานร่วมกันได้อยู่เพราะเดี๋ยวพอทานยานอนหลับไปแล้วพอยีนเขาเข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ยเดี๋ยวร่างกายเขาจะปรับสมดุลเช่นเดียวกับคนที่เป็นรูมาตอยด์หรือคนที่เป็นอย่างอื่นเนี่ยก็จะแนะนำให้ทานร่วมกับยาอันนี้มาฟังเนต่อเนาะเนก็เริ่มนอนหลับดีแล้วไออาการหัวใจที่ว่าเหนื่อยอะไรมันหายไปเลยนะไม่เป็นแล้วแต่ อาการมึนหัวเนี่ยยังไม่หายเพราะว่าเนมีปัญหาเรื่องของปวดหัวมาตั้งแต่เด็กเนาะ จนกระทั่งทางบริษัทเนี่ยพี่ upline เขาก็เอาผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งซึ่งเรียกว่า NAF ซึ่ง NAF เนี่ยถ้าเพื่อนๆรู้จักตอนนี้วงการของ สุขภาพเนี่ยในโรงพยาบาลเขาก็มีการใช้ NAF ด้วยการฉีดเข้าไปเนาะแต่ของบริษัทเนี้ยมันเป็นแนวธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ ซึ่งพอทาน NAF เข้าไปเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเพื่อนๆเนี่ยหลายวันที่ผ่านมาเนาะเน เวลาเพื่อนๆเห็นเนหายไปจากไลฟ์นะคือเนน็อกค่ะน็อกเนื่องจากเนเพิ่งมารู้ว่า Nrf2 เนี่ยเขามีการทำงานในการไปกระตุ้นยีนเอาตัวรอดและยีนปกป้องส่วน Nrf1 เนี่ยเขาไปต่อสัญญาณชีพของ ในเรื่องของพลังงานในร่างกายเนาะในอวัยวะทุกระบบ แต่ NAF เนี่ย เขาเรียกว่า NAF เนี่ยเข้าไปลุยทั้ง37ล้านล้านเซลล์เลยค่ะเนน็อก และเนเพิ่งมารู้ว่าอ๋อมันเกิดจากเหตุการณ์นี้ทีแรกนะเนคิดว่าเอ๊ะทำไม Nrf2 ไม่ทำให้เราดีขึ้นสักทีเนไปอัด NAF เยอะมากเลยเพราะฉะนั้น NAF เนี่ยเพื่อนๆยังไม่ต้องไปยุ่งนะเอา Nrf2 กับ Nrf1 ให้จบก่อนในส่วนของเนตอนนี้พอหยุดทาน NAF ไปไม่รู้ upline รู้หรือเปล่าช่างเขาเถอะแต่เนก็หยุดทาน NAF ไปแล้ว มันเลยทำให้โอเคเนี่ยเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเข้าที่เข้าทางแต่จะเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนว่าก่อนหน้านั้นน่ะคือเนชะล่าใจนะคะว่าพอเราเริ่มดีเนี่ยมันเริ่มแบบฉันจะต้องไปวิ่งไปเดินคือการเดิน6กิโลเนี่ยการเดินที่แรก2กิโลก่อนเนาะ4กิโลเมื่อก่อนเนเดินไม่ได้เยอะนะคะเนจะมีอาการเหนื่อยเพลียหัวใจแบบเหมือนเห็นหน้าตาแข็งแรงอย่างเงี้ยเนาะ แล้วแต่ตอนนี้เนไม่มีอาการเหนื่อยของหัวใจเลยเนื่องจาก Nrf1 เนี่ยนะคะการทาน Nrf1 ทุกวันเท่ากับเราเนี่ยได้มีการวิ่งวันละ1ชั่วโมงทุกวันแล้วพอเนไปเดินเนี่ยแปลกใจตัวเองมากเลยอะแล้วในช่วงระหว่างที่ทานเนี่ยบางวันเนก็นอนไม่หลับเพราะมันเหมือนมันซ่านพิษเนาะแต่ไม่เหนื่อยไม่เพลียเลยเป็นแบบอะไรบึกบึนฮึดมากเลยนะคะ ปัญหาของเนคืออะไรรู้ไหมคือเนเคยเป็นหมอนรองกระดูกอักเสบมาก่อนนะคะปัญหาของเนมันเยอะเนื่องจาก เป็นบกพร่องมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ บกพร่องมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ตกต้นไม้มีอุบัติเหตุกินยามาเยอะแยะมากมายนะอันนี้ปัญหาของเนเนาะมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาที่หมอนรองกระดูกซึ่งตอนนั้นเนก็จะใช้การแก้อาการด้วยผลิตภัณฑ์ในร้านนะร่วมกับการทานเบต้ากลูแคนยาวเลย3เดือนที่แบบว่านั่งไม่ได้ก็ต้องนอนเนาะขับรถคุณอาพาไปไหนก็นอนไปมันก็ดีขึ้นค่ะอาการทุกอย่างมันดีขึ้นทั้งหมดเลยนะแต่ที่เนมาใช้นวัตกรรม Nerve 2 เนี่ยเหตุผลก็เพราะว่าตอนนั้นอาการเนดีแต่ว่าเนไม่สามารถกินอาหารนอกบ้านได้เลยคำว่านอกบ้านคือเส้นเนจะกินไม่ได้นะขนมจีนอะไรคือเนจะแพ้อาหารเยอะ กินอะไรกับใครเขาไม่ได้แล้วก็จะเริ่มผอมลงผอมลงผอมลงแล้วก็อยู่ได้แต่ใน ที่ทางของตัวเองอะจะไปซ่าที่ไหนไม่ได้ ทำงานเยอะก็ไม่ได้เหนื่อยนะ แต่มาได้เบต้ากลูแคนเนี่ยทำให้รู้สึกสดชื่นขึ้นแต่ว่าเนก็มีเป้าหมายว่าไม่ได้หรอกเราจะต้องมีชีวิตเพราะความฝันมันเยอะเนาะเป้าหมายของเนนะเนต้องช่วยเหลือผู้คนอีกเยอะก็เลยตัดสินใจ ทดลองทาน Nerve 2 และพอมาเดือนที่3นะคะ อันนี้เดือนที่4แล้วเนาะ อาการปวดหัวเนี่ยเพื่อนๆมันปวดแบบมึนแล้วก็ง่วงอะ่ะแล้วบางวันมันก็จะง่วงทั้งวันเลยค่ะง่วงแบบง่วงง่วงก็นอนเนก็โชคดีตรงเนี้ยเนง่วงเนก็นอนนะ แล้วก็ตอนหัวค่ำบางทีโอ้มันนอนได้นอนดีแล้วก็อีกอันนึงก็คือกินได้เยอะขึ้นแล้วจากที่เคยกินอะไรไม่ได้ก็กินได้อาการก็แบบเริ่มมากินได้และ รู้สึกอะไรมันดีแล้วมันมีอยู่ช่วงนึงเรื่องของความจำเนี่ยมันเหมือนมันมีการย้อนกลับความจำเนี่ยมักจะพูด พิมพ์ถอยหลังถอยไปถอยมามันเหมือนมันมีการประมวลเกี่ยวกับความจำซึ่งเนก็ไปถาม upline ไปถามเกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยเนาะก็มีงานวิจัยรองรับทั้งหมดเลยนะคะว่าเขาจะช่วยซ่อมแซมในส่วนสมอง ทุกส่วนรวมถึงดวงตาอะไรต่างๆพวกนี้ด้วยรวมถึงกระดูกฟันซึ่งอันนี้แหละมันก็จึงเป็นสิ่งที่เนะต้องการที่จะ เห็นผลลัพธ์นั้นเนาะเพราะว่า เนะอยากมีส่วนหนึ่งในการเป็นคนที่ใช้เทคโนโลยีสำหรับดูแลร่างกาย สรุปแล้วนะสรุปก็คือว่าพอเดือนนี้ยังไม่ครบ4เดือน ถามว่ายังร่างกาย 100% ไหมยังไม่ 100% ยังไม่ 100% ตรงไหน อย่างที่บอกว่าเนเป็นตัวกล้ามเนื้อด้านซ้ายอ่อนแรงนะอ่อนแรงแล้วเนไปเดิน6กิโลไม่เหนื่อยเลยนะคะแต่ปรากฏว่ากล้ามเนื้อไอ้ตรงสะโพกอะค่ะ มันอักเสบเนาะเพราะว่ามันยังไม่แข็งแรงแล้วเมื่อก่อนเนะเนี่ยไม่รู้สึกนะไม่รู้สึกขาข้างซ้ายเพื่อนๆแล้วพอทานเนี่ยตอนนี้รู้สึกเจ็บ ทีแรกก็รู้สึกไม่โอเคแต่พอมานั่งคิดเอ๊ะมันเริ่มเจ็บนี่ก็ดีนะเพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่รู้สึกเลยนะมันชาแล้วตอนนี้มันเจ็บโอเคมันเจ็บแต่เนก็เลยใช้วิธีนวดบ้างยืดยืดบ้างแล้วก็ตอนนี้จะไม่เดินเยอะจะไม่ทำเกินเพราะว่าร่างกายมันยังไม่เข้าที่เข้าทางอันนี้เป็นครบยังไม่ครบ4เดือนเนมาเขาเรียกว่า อัปเดตร่างกายให้ฟังแต่ถามว่ามันดีขึ้นไหมโดยภาพรวมสำหรับเนมั่นใจเต็มร้อยไงคะแต่ว่าไอ้ระหว่างทางเนี่ยเนก็เรียนรู้มันไปว่าอ๋อมันเกิดอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็มีเคสมะเร็งตอนนี้เนกำลังตามติดพิชิตของท่านนี้เลยนะคะซึ่งเขาเองเนี่ยตอนช่วงที่ใช้ใหม่ๆเนี่ยเขาก็เหี่ยวแห้งผอมลงแต่เขาบอกว่าเมื่อก่อนที่เขาปวดร่างกายเนี่ย แต่หน้าตาสดใสนะแต่เขาใช้ Nerve 2เนี่ยอาการปวดมะเร็งเขา ไม่มีเลยนะอันเนี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดเขาประสบความสำเร็จในเร็วๆเนี้ยเนก็ตั้งใจที่จะเอามาเล่าให้ฟังแต่ในส่วนของตัวเนนะคะก็ยังไม่ถึงกับ 100% แต่มาเล่าอัปเดตให้ฟังแล้วมันจะมีไปเรื่อยๆเรื่อยๆอีกส่วนคำถามอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเนจะค่อยๆทยอยเอามาตอบนะก็นี่แหละเป็นการแชร์ประสบการณ์การใช้ Nerve 1 แล้วก็ Nerve 2 นะ Nerve 2 เป็นเทคโนโลยีในการกระตุ้นยีนเอาตัวรอดปกป้องตัวเองแล้วก็ มีสารต้านอนุมูลอิสระที่จะมาแทนที่พวกอาหารเสริมเพราะอะไรเพราะว่าเขาทำงานได้ อัตรา1ต่อ1ล้านโมเลกุลนะเนาะทำงานได้เยอะกว่าเทียบเท่ากับตอนที่กลับไปเป็นเด็กๆคือมันเป็นแบบนี้นะคะตอนเด็ก concept ของ Nerve 1 Nerve 2 เขาคือแบบนี้ concept ของเขาเขาไม่ใช่ยาไม่ใช่อาหารเสริมไม่ใช่วิตามิน เพราะเขาเชื่อว่าร่างกายมนุษย์อะ DNA อะถ้ามันปกติอะมันจะทำงานของมันเองได้เหมือนตอนเด็กอะทำไมเราเป็นเด็กอะเราถึงกินอาหารอะไรก็ดูดซึมดีนะกินพิษอะไรมันก็ขับพิษดีการขับพิษการดูดซึมเป็นปกติเพราะว่ายีนมันเป็นปกติ concept ของเขาคือทำยังไงก็ได้ให้ยีนมันเป็นปกติแล้วพอยีนมันเป็นปกติแล้วเนี่ยไม่ต้องไปอัดอาหารเสริมวิตามินค่ะก็กินปกติธรรมดานี่แหละเพราะมันมีการแก้ไขยีนแล้วเดี๋ยวยีนเขาก็จะกินอาหารของเขาเองเขาก็จะรู้ว่าขับพิษเขาจะไม่เจ็บปวดเหมือนเมื่อก่อนก็คือย้อนกลับไปเป็นเหมือนตอนที่เป็นเด็กพร้อมทั้งมีประสิทธิภาพที่ดีลักษณะนี้อันนี้คือ concept ของ Nerve 2 ส่วน Nerve 1 ก็เป็นตัวที่ ช่วยในส่วนของยีนที่เกี่ยวกับเรื่องของ ต่อเขาเรียกว่าต่อสัญญาณชีพอะเนาะทุกระบบ 11 ระบบภายในร่างกายที่มันการทำงานเริ่มจะลิบหลีลิบหลีลงประสิทธิภาพในการกรองไตลดลง ประสิทธิภาพในการมองเห็นลดลง ประสิทธิภาพในการคิดวิเคราะห์แยกแยะลดลงอะไรเงี้ย นี่แหละมันเป็นการต่อสัญญาณชีพก็คือในส่วนของ Nrf1 ส่วนตัวโปรไบโอก็ทำให้ลำไส้แข็งแรงจากการที่ไปเพิ่มจำนวนตัวจุลินทรีย์ที่เป็นเจ้าถิ่นนะคะ อันนี้มันเป็นการรัดสั้นเขาเรียกว่า disrupt ย่นย่อ แต่คำว่าย่นย่อนี่ไม่ได้กินเดือน 2 เดือนนะ อย่างน้อยเนี่ยระยะเวลาสูงสุดนะคะก็คือ 2 ปีสำหรับในแบบคนที่เคยทานมาแล้วสร้างพิษนะยาวนานสุดเนาะก็เลยมี 2 ปี ซึ่งมีเคสอยู่ก่อนหน้านี้เคส upline นี้นะเขาผ่าตัดกระดูกนะกระดูกข้างซ้าย แล้วเขาก็จะชาแล้วก็แป่งซีกนึงแต่ตอนนี้ของตัวเขาเนี่ยโอเคมากแล้วไม่คือก็ใช้มา 3 ปีแล้วอะเนาะส่วนใหญ่เวลาคนอื่นเขาพูดอะเขาใช้กันมาเป็น 2 ปี 3 ปีนะคะ แต่ของเนเนี่ยใช้ 4 เดือนนะยังไม่ครบ 4 เดือนดี ก็สำหรับใครมีคำถามทิ้งคำถามไว้แล้วเดี๋ยวเนจะตอบให้มาร่วมกัน activate นะคะ เพราะว่าถ้าเรามีเป้าหมายอยากจะสร้างบ้านสร้างเรือนบ้านที่สำคัญที่สุดของคนอื่นเป็นแบบไหนไม่รู้ แต่ของเนะคือบ้านที่เป็นสังขารร่างกายของเรานี่แหละ เพราะว่าบ้านที่อื่นเนี่ยต่อให้เนะมีบ้านพันล้านแสนล้านมีเงินในธนาคารเป็นหมื่นหมื่นล้าน ถ้าบ้านหลังนี้พังมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนนะรักร่างกายของตัวเองรักใจตัวเองรักตัวเราเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ บ๊ายบาย